สวัสดีครับ พบกับพ่อบ้านใจกล้าอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้พ่อบ้านใจกล้าพาทัวร์ซิมิลันนะครับ นี่ครับ บริเวณด้านหลังนี่ก็จะเป็นหินเรือใบนะครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก วันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับพ่อบ้านมาตั้งแต่เช้านะครับ แวะไปหลายเกาะนะครับ ไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะเมี่ยงมาแล้ว อันนี้ก็มาที่เกาะ8นะครับ ซึ่งเกาะ8เป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ของหมู่เกาะซิมิลัน นั่นก็คือหินเรือใบด้านบนนะครับ แต่พ่อบ้านขึ้นไม่ไหวนะครับ ไม่ขึ้นดีกว่านะครับ พอดีเขาถามอยู่ว่าจะขึ้นไหมพ่อบ้านบอกไม่ขึ้นนะครับ รูปที่ถ่ายกับเรือใบแนะนำนะ ยืนถ่ายบนเรือจะสวยกว่านะครับ ทรายขาวมากนะครับ ทรายที่นี่เป็นป่นแป้งเลยนะครับ นี่ครับ ทรายขาวจริงๆครับ น้ำทะเลเป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าจริงๆนะครับ ใสมากนะครับ แนะนำนะครับ มีโอกาสมาก็มาได้นะครับ มากับแพ็กเกจทัวร์พ่อบ้านมากับว้าวอันดามันนะครับ ค่าตัวโดยสารก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทนะครับ ในช่วง high season นี้นะครับ ก็อาหารบนเรือนะครับ ไม่มีให้กินนะ มากินที่ฝั่งนะครับ ก็ได้รับประทานอาหารที่ฝั่ง ทางไกด์ tourist เขาก็จะเอาอาหารมาให้ อย่างเช่นตรงนู้นอะที่มีลังแดงๆอะไกด์เขาจะแบกมาจากเรือมาให้เรากินบนฝั่งนะครับ ส่วนอาหารเช้าเราก็กินจากฝั่งมานะครับ เดี๋ยวตอนเย็นพอเลิกเราก็จะไปกลับไปกินที่ฝั่งนะครับ แต่เราไม่ได้มารีวิวเรื่องกินนะครับ ถามตรงๆว่าอาหารที่เขาให้เนี่ยโหค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ครับ แต่วันนี้เรามารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นไงบ้างครับ น้ำใสไหมครับ จุดตรงนี้ตรงกลางจะเป็นเรือเข้าเขาไม่ให้เล่นน้ำนะครับ จุดเล่นน้ำก็ให้อยู่บริเวณทุ่นตรงนี้นะครับ ก็ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขมาก น้ำใสจริงๆนะครับ เราใกล้กับหินเรือใบขึ้นทุกทีเลยครับ เป็นไงครับ นี่ครับ ใกล้หินเรือใบมากขึ้นแล้วนะครับ เห็นด้านหลังนี้ไหมครับ สวยมากครับ น้ำใส ทรายก็ขาวนะครับ สวยมาก ก็หวังว่ามีโอกาสขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศได้ที่นี่นะครับ สวยครับ สวยครับ โอเคนะครับ ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่กับพ่อบ้านใจกล้าครับ